พี่เพชรพูดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คืออีโด อีโดมันดื้อไหม
ดื้อ
ว้ายไม่ปล่อยมันไหม
ฮัลโหล น้องก็ดื้อดื้อดื้อ
มีแต่หมาดื้อๆ
ใช่พี่จะหมาดื้อดื้อทุกที่เลยมาน้อง
ใช่โดโด น้องลิใช่ไหม น้องลิใครเป็นคนเก็บมา ใครเก็บอี
พ่อโหยไปเก็บมา
พ่อหวยไปเก็บมา พ่อหวยพ่อหวยไปเก็บอีโดมา อีโดมันดื้อมากเลยทุกคน จะเอเอพี่เพชร พี่เพชร น้องโบลิ่ง น้องลีฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าพี่เพชรคนหล่อน้องลิคนสวย องอิงคนอ้วน เอ้าทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ พี่ อ้า อีโด อีโดมันโกรธโดมันหายว่าเขาผูกมัน เขาผูกมัน มันดื้อมา
ร้องไห้แล้ว
มันร้องไห้แล้วน่ะ ไม่มีใครสนใจอีโดเลย
ไม่มีใครสนใจอีโด้หรอก
อีโดมันดื้อบ่
โด้มันดื้อ
ลิเราปล่อยอีโดไหมลูก ปล่อยไหม ลิปล่อยอีโด ทำไมไม่ปล่อยคะ ทำไมไม่ปล่อยมันคะ มันดื้อเหรอคะ มันดื้อเหรอไหม
ดื้อ
ดื้อมากเลยฮู้
ฉันก็ไปหาวิ่งเล่นมา มามันก็จะเต้น
หืม
เล่นด้วยตังมันก็จะมาเลียขา
เหรอ มันชอบเล่นกับน้องลิเหรอลูก
บางครั้ง
หืม
ฉันก็ไปเต้นเล่น
เหรอ
เฮ้ย ปลาโลมันหายพอดี มันคูดพอดี ปลาโลน้อง เฮ้ยนี่มันเจ็บเสียงงอน
น้องลิมา